สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินติดคลองชลประทานคลองใหญ่วิวภูเขาสวย เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 3 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 3357 เพียง 500 เมตรเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ติดคลอง ส่วนด้านหลังวิวภูเขาที่ดินเป็นแปลงที่ดีมชี้อยู่เลยค่ะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้เลยนะคะ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้ค่ะอยู่ที่ 46 เมตรทางทิศเหนือค่ะ ด้านข้างนะคะก็มีเพื่อนบ้านเลยค่ะ ตรงที่ดีมชี้อยู่ สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงค่ะ ด้านหน้าของที่ดินเรานะคะ ก็อยู่กับฝั่งตรงข้ามถนนลาดยาง2เลน ส่วนตรงนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะเลียบคลองชลประทานนะคะ ด้านหน้าของที่ดินเราค่ะ ก็มีต้นจามจุรีขนาดใหญ่เลย ส่วนภายในที่ดินนะคะ มีบ้านหนึ่งหลังอยู่ในที่ดิน วิวเขาสวยบรรยากาศดี ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านเลย ใกล้ตลาดนัดร้านค้าร้านอาหารค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ทำการเกษตรกัน หลักเขตหลักหมุดของที่ดินนะคะ มีครบเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นถนนในที่ดินของเรานะคะ ขับรถเข้าไปยังตัวบ้านที่อยู่ด้านท้ายของที่ดินค่ะ วิวภูเขาสวย บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบายเลยเนี่ยค่ะ บ้านอยู่ตรงที่ดินชี้อยู่ด้านท้ายของที่ดิน ตรงนี้เป็นเสาไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ติดกับที่ดินของเราฝั่งทางทิศตะวันออกค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินด้านหน้าติดคลองชลประทานคลองใหญ่ ส่วนด้านหลังวิวภูเขาสวยๆ บรรยากาศดีเงียบสงบแถวนี้นะคะ ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ